ในวันนี้ผมและ เอ็น เจ ได้มาทำการเปิดร้านขายไอติมในเมือง Brookhaven พวกเราสองคนที่ไม่เคยขายไอติมมาก่อนเลย ได้มาลองขายไอติมกัน ความปั่นป่วนก็เลยได้เริ่มต้นขึ้น คนไม่เคยขายไอติมมาลองขายไอติมจะเป็นยังไงกันนะ พวกเราสองคนจะสามารถขายไอติมกันได้สักแท่งหรือเปล่า ไปรับชมกันได้เลยใน เอ็น เจ ชิกกี้ ตะลุย Brookhaven ตอนขายไอติม เอาล่ะวันนี้มาขายไอติมกัน
เฮ้ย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 ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วเฮ้ยเปิดน้ำทิ้งไว้เฮ้ยเสียงมาชิกกี้เลยอะว่าไง
เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย เอ็นเจ หวัดดี เอ็น เจ เธอมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
เออพอดีฉันเปิดน้ำทิ้งไว้บนห้องนะสิลืมปิดเลยอะ
โถ่เอ้ย มาดูนี่ มาดูนี่เร็ว
ฮะอะไรอะ
วันเนี้ยฉันมาทำงานเป็นคนขายไอติมอยู่ที่นี่นะ รู้หรือเปล่า
ว้าวแจ๋วชะมัดที่นายกลายเป็นคนขายไอติมแล้วเหรอ
ใช่แล้วล่ะ ฉันมาทำงานพิเศษนะ
ฮะงั้นหมายความว่าฉันฉันฉันกินไอติมได้ใช่ไหมอะ
เอ๋ถ้าถามว่ากินได้ไหมก็กินได้หรอก มีไอติมให้ชิมอยู่นะ
ลองส
อ้าวถ้าอยากชิมไอติมก็เดินตามมา
ิ
เอาแหละ ถ้าอยากชิมอันไหนล่ะบอกมาสิ
เฮ้ยอุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยฉันขอชิมทั้งหมดเลยได้ไหมอ่ะขอเริ่มจากช็อกโกแลตก่อนเลย
เอ๋ ช็อกโกแลตใช่ไหมโอเค เดี๋ยวฉันตักให้
เอา
อืมเอานี่
เฮ้ยอะไรอ่ะชิกกี้นายชิมของฉันทำไมเนี่ย
อืมฉันก็ต้องชิมก่อนสิว่ามันกินได้หรือเปล่านะ
อ่ะก็ได้ก็ได้เดี๋ยวมาชิมสิดูสีแล้วก็โอเคนะเดี๋ยวชิมหน่อย อ๋ออร่อย
เอาแหละถ้าอยากกินเพิ่มก็ต้องจ่ายตังค์นะ
ฮะหมายความว่ายังไงอ่ะฉันแค่มาชิมเฉยๆนี่นะขอชิมอีกสักสามรสได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้หรอก เอ็น เจ
ทำไมล่ะ
ร้านเรามีกฎนะชิมได้แค่อันเดียวเท่านั้นที่เหลือต้องซื้อเอา
เฮ้ยอย่างเงี้ยเหมือนโดนหลอกเลยนี่นาได้บอกให้มาชิมฟรีไงเล่า
ก็ชิมฟรีนะสิแต่ว่าชิมได้แค่อันเดียวเท่านั้น
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวฉันคิดแป๊บหนึ่งนะ เอาล่ะฉันคงจะต้องปลอมตัวเพื่อมาชิมไอติมฟรีของชิกกี้ให้ครบสี่รสแล้วล่ะไม่อย่างงั้นฉันก็ต้องจ่ายเงินนะสิฮ่าฮ่าฮ่า
หาอะไรนะ เอ็น เจ เมื่อกี้นี้เธอพูดอะไรหรือเปล่านะ
ฮะเฮ้ยไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยงั้นเดี๋ยวฉันไปทำงานหาเงินมาซื้อไอติมนายกันแล้วกันนะชิกกี้
หาเอาอย่างนั้นเหรอโอเคโอเคดีแล้วถ้าอยากจะกินก็ต้องเอาเงินมาจ่ายนะ
เข้าใจแล้วล่ะฮ่าฮ่าฮ่ารอได้เลยเดี๋ยวฉันจะไปเริ่มปลอมตัวแล้วมาชิมไอติมฟรีของชิกกี้แล้วนะ <laughs> ไปก่อนนะ
โอ้แล้วเจอกัน เอ็น เจ เฮ้ยแต่ว่านะร้านนี้เงียบชะมัดเลยแฮะเฮ้ยมาทำงานพิเศษทั้งทีคิดว่าจะขายได้เยอะซะอีกหายเซ็งชะมัดว่าแต่นี่มันเสียงเพลงอะไรข้างนอกล่ะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะคืนนี้มันคืนวันเสาร์ด้วยนะมันจะไปขายออกได้ยังไงกันล่ะก็ผับมันเปิดอยู่ข้างบนนี่นะโอ้ยวัยรุ่น Brookhaven ก็ไปผับกันหมดอ่ะเซ็งชะมัดเลยฮะอ๋อเดี๋ยวนะมีลูกค้าด้วยนะโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
อ้าวสวัสดีน้องชายรับไอติมรสอะไรดี
สวัสดีฮะพี่ชายผมผมอยากกินไอติมนะฮะลองชิมได้ไหมอ่ะ
อ๋ออยากลองชิมเหรอโอเคได้สิแต่ว่าชิมได้แค่รสเดียวนะเอารสไหนดีล่ะ
ขอบคุณฮะ พอดีว่าผมน่ะเพิ่งกินรสช็อกโกแลตไปเอ้ยไม่ใช่ฮะผมหมายถึงผมเนี่ยกินช็อกโกแลตมาเยอะแล้วล่ะฮะเพราะฉะนั้นผมจะกินรสวานิลาฮะ
เอ๊ะ อ๋อจะชิมรสวานิลาสินะโอเคได้เลยไอ้น้องเอาไป
ดูน่าทานมากเลยฮะ
เอานี่ไอติมรสวานิลาสำหรับชิมเอาไปเลยหนึ่งอัน
ขอบคุณพี่ชายมากๆเลยนะฮะ โอ้อร่อยมากเลยฮะ
เอ๋ว่าแต่นายเนี่ยหน้าคุ้นๆนะน้องชาย
อืมไม่ใช่หรอกฮะไม่คุ้นเลยอะฮะผมไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลยอะ
เอ๋อย่างนั้นเองเหรอเอาล่ะโอเคถ้าอยากจะกินเพิ่มก็ต้องจ่ายตังค์นะเข้าใจไหมเจ้าน้องชาย
เออ
หืม
โอ้ขอโทษทีนะฮะพอดีว่าผมนั้นลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในรถนะฮะ
เอ้าเหรอ
เดี๋ยวผมมานะครับรอแป๊บหนึ่งพี่ชาย
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกัน
ฮ่าฮ่าชิกกี้เนี่ยซื่อบื้อชะมัดเลยอะ <laughs> ต่อไปจะปลอมตัวเป็นใครดีนะ
ฮะน้องชายว่าไงนะเมื่อกี้นี้พูดอะไรหรือเปล่านะ
เปล่าฮะไม่มีอะไรพี่ชายงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวไปเอาเงินมาซื้อแป๊บหนึ่งฮะ
โอ้โอเค อ๋อได้เลยน้องชายไว้เจอกัน
ลาก่อนฮะ
เฮ้ยเด็กสมัยนี้ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในรถอย่างนั้นเหรอเอ๊ะเดี๋ยวนะว่าแต่เด็กขนาดนั้นเดี๋ยวนี้ขับรถเป็นแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้เด็กสมัยใหม่เนี่ยนะเฮ้ยว่าแต่ว่าฉันมาทำงานที่เนี่ยยังไม่เคยฝึกใช้เครื่องคิดเงินเลยแฮะมันใช้ยังไงกันนะเอ๋จิ้มจิ้มจิ้มเฮ้ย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 เดี๋ยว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 อะไรกันล่ะเนี่ยทำไมมันดังอย่างนี้ล่ะเฮ้ยฉันไม่ได้ทำพังนะเฮ้ยไปเอาแล้วไปทำอย่างอื่นดีกว่าเฮ้ยมาแต่งดอกไม้สบายใจกว่าเยอะเลยฮ่าฮ่าว่าแต่ร้านนี้มันไม่มีใครเข้าเลยได้ไงเนี่ยอ๋อนี่ไงมีลูกค้าเข้าพอดีเลย
สวัสดีค่ะเออสวัสดีจ้าหนู
โอ้สวัสดีครับคุณป้า
แหมพอดีว่าป้าเนี่ยกำลังจะนอนเลยล่ะแต่จู่ๆป้าก็นึกอยากกินไอติมขึ้นมานะจ้าแต่ก็อย่างว่านะจ๊ะป้าเนี่ยเป็นคนขี้งกมากเลยล่ะก่อนจะกินอะไรเนี่ยป้าต้องได้ชิมก่อนนะจ้าพอดีว่าหนูพอจะมีให้ป้าชิมสักสองสามชิ้นไหมจ๊ะ
เฮ้ชิมไอติมฟรีอีกแล้วอย่างนั้นเหรอเอ้ยโอเคไม่เป็นไรอ๋อร้านเราก็มีให้ชิมฟรีนะครับป้าสามารถชิมฟรีได้หนึ่งรส
โอ้ยตายแล้วดีจังเลยจ้า
แล้วป้าอยากจะลองชิมรสไหนล่ะครับ
งั้นป้าขอลองเออ bubble gum แล้วกันนะจ๊ะ
อืม bubble gum เหรอครับอันสีฟ้านี่สินะโอเคได้เลย อืมรสนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะครับป้าเอานี่ครับไอติมชิม
งั้นเหรอจ๊ะไหนป้าขอชิมหน่อยสิ
เอาไปเลย
อืมอร่อย
เฮ้
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อร่อยมากเลยจ้า
เดี๋ยวนะ
แม้บางทีป้าก็มีเสียงสูงบ้างนะจ้าฮะอะไรนะเจ้าป๊อปปี้หนูปวดขี้เหรอลูกได้เลยเดี๋ยวป้าจะพาไปขี้นอกร้านก่อนนะขี้ที่นี่ไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวป้ามานะจ๊ะไอ้หนุ่ม
อ๋อเดี๋ยวสิครับคุณป้าครับเออ
ไปลูกไปป๊อปปี้ไปขี้นะลูกนะไปเร็วเร็วเร็วสิลูก
เฮ้ยโดนหลอกกินฟรีอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยวันนี้มีแต่คนมาขอกินฟรีไม่มีคนซื้อสักคนเลยเอ๊ะแต่ว่านะคุณป้าเมื่อกี้เนี่ยเสียงเหมือน เอ็น เจ เลยแฮะอ๋อหรือว่าเมื่อตะกี้นี้คือ เอ็น เจ อย่างนั้นเหรอเอ๋แย่ละสิถ้าเกิดว่านั่นเป็น เอ็น เจ จริงๆขึ้นมาแล้วก็แสดงว่ามาหลอกกินฟรีสินะแบบนี้ไม่ได้แล้วจะต้องแอบไปดูซะหน่อยดีกว่าว่าใช่หรือเปล่าเมื่อกี้นี้คุณป้าเดินมาทางนี้สินะ
อืมอร่อยอร่อยมากเลยเนี่ยอร่อยจัง
อ๋อนี่ไง เฮ้ยขานขานแอบก่อนแอบก่อน
อืมไอ้โอ้ยเจ็บคอชะมัดเลยอ่ะต่อไปจะแต่งตัวเป็นใครดีนะ ตอนนี้ได้ชิมไอติมช็อกโกแลตแล้ว ไอติมวานิลาก็กินแล้ว อืม bubble gum ก็เพิ่งกินไป กินรสไหนอีกดีนะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้คุณป้าขอชิมแค่รส bubble gum นี่นะทำไมถึงมีไอติมตั้ง สามสี่ รสล่ะนี่มันแปลกๆแล้วสิ
ต่อไปที่จะปลอมตัวต้องเนียนกว่าเดิม ก่อนอื่นถอดชุดออกก่อนละกันอึดอัดชะมัดนะ
นั่นยังไงล่ะเป็นอย่างที่ฉันสันนิษฐานจริงๆด้วย เอ็น เจ ปลอมตัวมาแอบกินฟรีสินะหน่อยแน่บังอาจมาทำผิดกฎซะได้อย่างนี้ต้องหาวิธีแก้เผ็ดซะหน่อยแล้วเอาล่ะก่อนอื่นต้องรีบกลับร้านก่อนรอบหน้าที่ เอ็น เจ มาหลอกกินเลยก็นะจะต้องโดนจับให้ได้คาหนังคาเขา
เฮ้ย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 มาถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยหายไปไหนแล้วล่ะ
เฮ้เฮ้หวัดดี
สวัสดีค่ะพี่ชาย
โอ้ว่าไงน้องสาวมาทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
คือว่าฉันน่ะอยากจะลองกินไอติมดูบ้างนะคะตั้งแต่เกิดมาหนูยังไม่เคยกินไอติมเลยนะคะ
เอ๊ะอย่างนั้นเหรอไม่เคยกินเลยอย่างนั้นเหรอได้สิได้สิ
อืมขอบคุณค่ะ
ร้านเราให้ชิมไอติมฟรีหนึ่งแท่งนะ
พี่ชายใจดีที่สุดเลยค่ะ
ว่าแต่น้องสาวอยากกินไอติมรสอะไรล่ะ
หนูน่ะอยากจะลองกิน birthday cake ที่สุดเลยละค่ะ
รส birthday cake เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่สนใจวานิลาหน่อยเหรอ
คือว่าวานิลาหนูก็ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงนะคะแต่ว่าอยากกิน birthday cake มากกว่านะคะ
แล้วช็อกโกแลตล่ะ
ช็อกโกแลตมันเป็นสีดำดูไม่ค่อยอร่อยนะคะ
แล้ว bubble gum ล่ะ
สีฟ้าคุณพ่อบอกว่าไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ
อ๋ออย่างนั้นเองสินะไม่ใช่ว่าเคยกินแล้วใช่ไหมอ่ะอ๋อโอเคโอเค
อืม
birthday cake สินะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะพี่ชาย
เอานี่เอาไปกินเลย birthday cake
ว้าวดูน่ากินมากเลยละค่ะ อืมอร่อย
อืมเอาล่ะถือว่าเป็นไอติมแท่งที่สี่แล้วนะรวมทั้งหมดสี่แท่งราคาสองร้อยบาท
อะไรกันคะหนูไม่เข้าใจเลยอ่ะหนูกินแค่แท่งเดียวเองนะคะแถมพี่ชายยังให้ชิมอีกด้วยนะ
ฮ่าใช่ที่ไหนกันล่ะหนูน้อยเธอกินไปตั้งสี่แท่ง
ไม่จริงนะคะพี่ชายโกหกหนูจะไปกินสี่แท่งได้ยังไงกันล่ะคะใจร้าย
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เอ็น เจ
เอ้ยพี่ชายพูดถึงอะไรกันนะคะหนูไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ไม่เข้าใจอย่างนั้นเหรอเธอนั่นแหละคือ เอ็น เจ
หนูน่ะไม่ใช่คนที่ชื่อเอ็นเจหรอกนะคะ
ไม่ต้องมาโมเมเลยไม่มีใครคนอื่นในเมืองนี่หรอกที่สะพายกระเป๋าเป้รูปไก่ถือมีดแบบเธอเนี่ยมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นแหละ เอ็น เจ เฮ้ย
เอ้ยบ้าเอ้ยโดนจับได้ซะงั้นน่ะโอ้ยแล้วยังไงกันเล่าที่ฉันต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่านายไม่ให้ฉันชิมรสอื่นยังไงเล่า
เฮ้ยก่อนอื่นเลยถอดชุดนี่ออกก่อนเลย
รู้แล้วล่ะนะ
เฮ้ยเธอเนี่ยนะยังไงก็ตามเธอทำผิดกฎในร้านเนี้ยน่ะชิมได้แค่แท่งเดียวเท่านั้นที่เหลือน่ะจะต้องจ่ายตังค์และนี่ก็แท่งที่สี่แล้ว
ก็ก่อนที่ฉันจะกินฉันก็ต้องรู้สิว่ารสชาติมันเป็นยังไงอ่ะนายไม่ให้ชิมนี่นาฉันไม่มีเงินให้หรอก
ไม่รู้ไม่สนเพราะว่าเธอกินไปแล้วเธอจะต้องจ่ายตังค์มา
เอ้ยแพงเกินฉันไม่มีเงินให้เราก็บอกไปแล้วนี่นา
หน่อยแน่ไม่มีเงินอย่างนั้นเหรอถ้าไม่มีเงินแล้วก็จะต้องมาทำงานชดใช้หนี้ไง
เออ เฮ้ หมายความว่ายังไงอะทำงานเหรอ
ถูกต้องแล้วล่ะทำงานใช้หนี้ยังไงล่ะ
เอ้ยฉันต้องทำจริงเหรอ ฮ่าฮ่าฉันไม่อยากทำอ่ะ
ฮ่าไม่มีทางเลือกหรอกนะ เอ็นเจ มานี่เลยมารับงานตรงนี้
โธ่เอ้ยมามาทำก็ทำไอ้แค่ไอติมสีแท่งไม่ต้องทำกันขนาดนี้เลยอ่ะ
เอาแหละแล้ววันนี้เราจะไม่ทำงานในร้านนะรู้ไหม
ฮะหมายความว่าไงอ่ะ
ฉันรู้สึกว่าวันนี้ขายไม่ค่อยดีเลยไม่มีคนเข้าร้านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะออกไปขายข้างนอกในรถไอติม
โธ่เอ้ยจะทำอะไรก็ทำเลย
เธอต้องมากับฉันตามมาเลย
เฮ้ยรอฉันด้วยสิ
เอาล่ะไปขายไอติมกันมาแล้วมาแล้วรถไอติมของฉันเอ็นเจ
ว้าวรถนายนี่ก็แจ๋วเหมือนกันนะ
นี่เป็นรถขายไอติมของร้านนี้นะเอาล่ะขึ้นมาเลย
เรียบร้อยว่าแต่เราจะไปขายที่ไหนอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะนั่นสินะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉันไม่เคยขายไอติมด้วยสิเอาเป็นว่าเจอใครก็ขายเลยแล้วกัน
โอเคตามนั้น
วันนี้เราจะต้องขายไอติมให้ได้
ได้เลย
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
มาพวกเรามามาขายไอติมกันโอ้ชิกกี้ขวามือ
อ๋อจริงด้วยมีสองคนยืนอยู่ตรงนั้นไปเร็ว
โอ้ยคนเยอะเหมือนกันนะจะต้องได้สักสี่แท่งละมั้งวันเนี้ย
เฮ้ยหวัดดีสาวๆกินไอติมไหมจ๊ะมีไอติมให้เลือกหลายรสเลยสนใจเปล่าเอาล่ะ
เออ
เอ็น เจ ตอนนี้แหละต้องเริ่มการขายแล้ว
โอ้ยต้องเปิดร้านก่อนคนนี้ดูท่าจะรวยนะชิกกี้ขายเลยขายเลย
เร็วเข้า เอาล่ะขายไอติมครับขายไอติมครับ
ไอติ
เฮ้ยหวัดดีน้องสาวสนใจไอติมไหม
ม เลขเข้ามาเลขเข้ามาไอติมอร่อยอร่อยมีตั้งหลายรสชาติแสนหวานแสนอร่อยเข้ามาเลย
เอ็นเจพี่สาวคนนี้เขาจะซื้อไอติมเราไหม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะก็อาจจะไดเอทก็ได้นะดูสิหุ่นก็ดีนะก็สวยนี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยชิกกี้
เฮ้ยเขาหายไปแล้ว
เขาไม่ชอบขี้หน้านายจนหนีไปเลยอ่ะง้าฮ่าฮ่าฮ่า
โถ่เอ้ยก็ฉันขายไอติมไม่เป็นนี่นาเกิดมาเนี่ยยังขายไม่ได้สักแท่งเลยเธอรู้ไหม
ฉันก็ว่าแล้วเชียวร้านดูเงียบๆ
เฮ้ยเอาเป็นว่าเราไปหาลูกค้าคนอื่นกันดีกว่า เอ็น เจ เอาแหละเก็บร้านก่อนไปหาที่อื่นขายดีกว่า
โอ้ยไหนแน่ใจเหรอว่าแถวนี้จะมีคนจริงๆอะชิกกี้ดูน่ากลัวชะมัดเลยนะ
บอกตรงๆนะ เอ็น เจ ฉันหลงทางนะ
วันนี้เราจะได้ขายสักอันหนึ่งไหมเนี่ยเพราะนายมัวแต่หลงทางอะ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ เอ็น เจ ตรงนู้นโอ้โหบ้านหรูหราจัดๆว้า
ไหนไหนไหนว้าว
ว
ดูหรูหราอลังการชะมัดเลยอะ
นั่นสินะ
บ้านนี้จะต้องกินไอติมเราแน่แน่
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันไอติมครับไอติมไอติมมาขายแล้ว
ว้าว
ไอติมจ้า
โอ้ยชิกกี้เหมือนเจ้าของบ้านเขาจะออกมาแล้วนะ
อ๋อตอนนี้แหละเปิดร้านเลย เอ็น เจ แล้วเข้าแล้วเข้าว้าวเหมือนจะเป็นพ่อหนุ่มรูปงามนะ เอ็น เจ ดูทรงแล้วน่าจะมีเงินให้หวัดดีพี่ชาย
โอ้ยโอ้ยชิกกี้พูดจาให้มันดีๆหน่อยเดี๋ยวเขาก็ไม่กินไอติมเราหรอกว่าแต่เจ้าหนุ่มนี่ก็หน้าตาดูรวยเหมือนกันนะ
อะไร เฮ้ยพี่ชายพี่ชายหล่อขนาดเนี้ยดาราเกาหลีหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหว่าแต่พี่ชายสนใจไอศครีมสักแท่งไหมครับ
วานิลา
อ๋อเข้าใจแล้วกินวานิลาสินะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ว้าวว้าวสั่งแล้วสั่งแล้ว เอ็น เจ ตักดีๆล่ะเข้าใจไหมเร็วเข้า
เอานี่วานิลาของคุณเดี๋ยวขอชิมก่อนอืมโอเครสชาติใช้ได้
ขอบใจ
เห็นไหมล่ะ
ว้าวขายออกแล้ว เอ็น เจ ดูเหมือนว่าพี่ชายคนนี้เขาจะชอบนะเจ๋งเลยขายไอติมออกสักที
โอ้ขอบใจมากนะไอ้หนุ่ม
เอาล่ะและนี่คือการตลาดของพวกเราก็คือเราจะให้คนในเมืองเนี้ยได้ชิมไอติมของพวกเราก่อนหลังจากนั้นเราค่อยเปิดขายอย่างเป็นทางการ
เยี่ยมเลย เอ็น เจ ถือว่าภารกิจขายไอติมแท่งแรกขายออกเรียบร้อย
แจ๋ว
เอ๊ะอะไร
โอ้เขามาทำไมอ่ะ
โอ้ยขายไอติมเสร็จแล้วก็ออกไปจากพื้นที่บ้านของฉันได้แล้วออกไป
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยสงสัยจะจอดรถหน้าบ้านเขานานไปนะสิ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นรีบไปกันเถอะเอ็นเจ
ขอบคุณที่เข้าถึง signature ของพวกเราไว้พบกันใหม่นะคะ
กินไอติมให้อร่อยนะครับไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็วชิกกี้เฮ้ยรอบหน้าเขาอาจจะเอาปืนมาไล่เราก็ได้นะ
ไปไป เอาล่ะ เอ็นเจ วันนี้เราก็ทำภารกิจสำเร็จเรียบร้อยขายไอติม
คงดีที่สุดตั้งแต่ในขายมาเลยสินะชิกกี้
ใช่แล้วแหละตั้งแต่ขายมาไม่เคยขายออกเลยสักแท่งน่ะไอ้
เฮ้ยนายเนี่ยต้องขอบคุณฉันด้วยนะ
ไอ้ก็จริงก็จริงโอเคขอบใจมากนะ เอ็นเจ ที่มาช่วยวันนี้
เอาล่ะมานี่ดีกว่านี่นะเป็นงานที่ฉันทำอยู่ในช่วงนี้ตามมาเลย
เฮ้อะไรเหรอ
รับรองว่านายจะต้องชอบแน่ๆ
ว้าวร้านเสริมสวยอย่างนั้นเหรอ เอ็นเจ
ใช่แล้วงั้นคุณลูกค้ามาสระผมก่อนสิคะ
โหสุดยอดเลยฮะโอเคว่าแต่การสระผมเนี่ยเธอจะให้ฉันถอดหมวกดีไหมอะฮะ
เออถอสิถอสิแหมฉันก็นึกว่านี่คือผมของนายอ่ะโทษทีนะชิกกี้
หายผมของฉันที่ไหนล่ะมันคือหมวก hoodie ต่างหากแล้ว
ว้าวถอดออกมาแล้วเหมือนเลยเหมือนพระพุทธรูปเอาละหงายหลังลงไปเลยเดี๋ยวฉันจะค่อยๆเอาน้ำเย็นชโลมหัวของนายนะก่อนที่เราจะสระผมได้เนี่ยผมเราต้องเปียกก่อนปกติจะต้องทำผมให้เปียก หนึ่งถึงสอง นาทีแต่สำหรับนายทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมง
เอ๊ะเดี๋ยวนะนานแค่ไหนนะ เอ็นเจ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงอ่ะชิกกี้
เฮ้ยนานขนาดนั้นหัวฉันก็ละลายกันพอดีนะสิใช่ปะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้วแต่ว่าช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีลูกค้าทิ้งไว้สักสามสี่วิก็พอเปลืองค่าน้ำเอาล่ะขั้นตอนต่อไปชิกกี้มาตัดผมกัน
เอาซะงั้น โอ้ฉันไม่ได้ตัดผมมานานแล้วแฮะ
เดี๋ยวฉันจะตัดผมออกมาให้สุดฝีมือเลยนะนายไม่ต้องห่วงไว้ใจฉันได้เลย
โอเคฉันขอแบบว่าสไตล์แบบเท่ๆสไตล์ Korean โอป้าเกาหลีอะได้ไหมอะ เอ็นเจ
สไตล์แบบเท่ๆเกาหลีเกาหลี Korea Korea ใช่ไหมอ่ะได้เลยอ่ะปุ๊บชึบชับอ่ะตัดตรงนี้เรียบร้อยแล้วล่ะชิกกี้
โหฉันขอดูเลยได้ไหมอะ
อ่า
เอาล่ะไหนดูหน่อยสิว่าเป็นยังไง
บอกเลยว่าเห็นที่จะต้องร้องว้าว
ว้า ว
เป็นไงถูกใจหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ็นเจ นี่มันทรงอะไรของเธอกันล่ะเนี่ยทำไมหัวฉันถึงได้เถิกขนาดนั้นล่ะ
เอาก็ส่งโอป้าไงโอป้ารุ่นพ่อไง
เฮ้ยแล้วจะเอาโอป้ารุ่นพ่อทำไมเล่าทำไมไม่เอาวัยรุ่น
เฮ้ยก็นายไม่บอกนี่นะว่าจะเอาช่วงอายุไหนอ่ะไม่ถูกใจอย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรงั้นมาลองย้อมผมดูก่อนสิ
เฮ้ย เออเอางั้นเหรอให้ฉันย้อมผมก่อนอย่างนั้นเหรอเออโอเคโอเคเป็นไงเป็นกันเอาสีอะไรเดีย
อืมฉันว่าลองสีขาวก็น่าจะดีนะ
สีขาวอย่างนั้นเหรออ๋อก็น่าจะเกาหลีโอป้าโอป้าอยู่นะเอาละสีขาวสินะไหนดูซิเป็นยังไง อ๋อเหมือนจะเสร็จแล้วเฮ้ยดูเป็นไงมั่งอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ็นเจ นี่มันตาแก่ชัดๆเลยอะเออตาแก่หัวล้านด้วย
ฮัลโหลฮัลโหลปาปาลาซี่เหรอตอนนี้ชิกกี้กำลังหัวขาวแล้วเข้ามาถ่ายรูปได้เลยนะเอาไปประกาศลงหนังสือพิมพ์ทุกหน้าเลยล่ะ
เฮ้ย เอ็นเจ เมื่อกี้นี่เธอคุยกับใครน่ะ
ไม่มีอะไร
ฉันได้ยินนะเมื่อกี้เนี่ยหน่อยแน่
ไม่บีชิกกี้เฮ้ยหน้านายตอนนี้จะหลอกชะมัดเลยอะ
เฮ้ย
สภาพอย่างกับลุงแก่ๆข้างบ้านนะ
หายนั่นสินะเหมือนคุณลุงแก่หัวล้านเลยอะ
เอาล่ะเสร็จแล้วจ่ายเงินมาด้วยนะ
เดี๋ยวนะนี่เธอทำให้ฉันกลายเป็นอย่างนี้แล้วเธอยังจะคิดตังค์อีกอย่างนั้นเหรอ
แหมแหมเข้ามาเสริมสวยมันก็ต้องจ่ายเงินสิมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนี่นะเอาล่ะหนึ่งแสนบาทจ่ายมาเลย
หรอว่ายังไงนะหนึ่งแสนบาทเลยเหรอแค่เนี้ยนะเอ็นเจ
ก็พอดีว่าที่นี่เป็นร้านที่มีชื่อเสียงที่สุดเลยนี่นะรีบๆจ่ายเงินมาได้แล้วไม่อย่างนั้นฉันจะเรียกตำรวจมาจับนายนะข้อหามาทำสวยแล้วเชิดโอเคไหม
เฮ้
จ่ายมาร้อยแล้วแล้ว
โอ้โหใจร้ายชะมัดเลยอ่ะเพิ่งขายไอติมได้มาแท้ๆเลยนะเนี่ยเงินเนี่ย
จ่ายมาจ่ายมา
โอเคโอเคเอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้โหถือว่านายเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากๆเลยนะ
เจอเนี่ยนะ
เฮ้ยเงินเงินเงินได้มาแล้ว
เอาแหละแก้ทรงผมกลับให้ฉันด้วยนะเอ็นเจ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแก้ให้ก็ได้มั้งเอาล่ะทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
ฮะว่าไงนะ
subscribe แล้วก็ช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะ
เฮ้เดี๋ยวสิ
น้องๆคนไหนสนใจอยากจะเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ของพวกเราก็เข้ามาใน Discord Roblox แล้วก็ทิ้งชื่อ Roblox เอาไว้ได้เลยนะเราจะ add น้องๆเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของพวกเราแล้วเจอกันในเซิร์ฟนะ
ใช่แล้วมาเล่นด้วยกันเยอะๆเลยเอาแหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย
เจอกัน
แมววันนี้นี่เหงาจังเลยนะถ้าได้เล่นกับน้องๆทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ดีนะสิ
นั่นสิ จริงๆฉันก็เห็นด้วยถ้าได้เล่นกับทุกคนหัวฉันคงไม่กลายเป็นอย่างนี้หรอกเนาะ
ฉันอยากเล่นกับทุกคนจริงๆนะกลับมาเล่นด้วยกันเยอะๆเลยล่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ไปละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ เอ็นเจ มาแก้ผมให้ฉันก่อน
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยกลับมาแก้ก่อนเลย
โอ้ยฉันไม่แก้ให้หรอกชิกกี้
กลับมาเดี๋ยวนี้นะ เอ็น เจ เอ็น เจ กลับมาทำผมทรงใหม่ให้ฉันก่อนเฮ้ยแย่ละสิแบบนี้เจ๋ง